ค่ะทุกคนเราก็ได้ผักมาจากทุ่งนานะคะ ก็จะมีผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ก็จะมีถั่วพูผักบุ้งนา แล้วก็ยอดมะระขี้นกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดผักกันค่ะ ค่ะทุกคนเราก็จะมาใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ล้างผักออร์แกนิกนะคะ ของแบรนด์ lamoon นะคะ ล้างทำความสะอาดผักนะคะ อันนี้น้ำก็จะประมาณ 3 ลิตรนะคะ ทุกคนดิฉันก็จะทำการแช่ โอเคนะคะ หลังจากนั้นเราจะแช่ผักทิ้งไว้เป็นเวลา 5 นาทีนะคะทุกคน ผ่านไปแล้ว 5 นาทีเราก็จะนำผักนะคะ ไปล้างทำความสะอาดหลาย ๆ รอบนะคะ สัก 2-3 รอบนะคะ ค่ะทุกคนเราก็จะนำผักนะคะที่แช่ทิ้งไว้นะคะ ไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ทุกคน
จากนั้นล้างทำความสะอาดผักด้วยน้ำเปล่าจำนวน 3 รอบ หรือล้างโดยน้ำไหลผ่านเป็นเวลา 30 วินาที เพียงเท่านี้ผักของเราก็จะคงความสดสะอาด ปราศจากเชื้อโรคจากมูลสัตว์ และไข่พยาธิค่ะทุกคน